ขบวนรถด่วนที่ 51 เชียงใหม่กรุงเทพ มาถึงปลายทางสถานีดอยขุนตาลกรุงเทพเมตตาน้อยปลายดำเบซาสุไหงโกลก มาถึงปลายทางสถานีขุนตาลแล้วนะครับสถานีดอยขุนตาล
แนะนำตัวหน่อยครับ ใครเป็นโฆษกครับ
เราเองครับ
เราชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเด็กชายแผ่นดินครับ
โอ้เรียนชั้นปไหนครับ
เด็กชายป.1 เองครับ
คุณครูชื่ออะไรครับ
ตา
เอา
เราประกาศขบวนเสร็จแล้ว
เออฝากช่องอะไร
ฝากช่องเราด้วยนะครับ
เออช่องอะไรช่องอะไร แผ่นดินแฟมิลี่ ฝากอะไร ฝากกดอะไร
ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นเพื่อนกันนะครับ
อาหารหน้ามาสวัสดีครับก่อน เออบ๊ายบาย ฝาก subscribe ด้วยนะครับ เอาฝากอีกครั้งหนึ่งฝาก subscribe ด้วย
แค่นี้กว่า
<laughs>